โดด
กำลัง
ขึ้นไป
ลง
ไอ้
เอ่อรถขรุขระมันก็เลยสะดุดคราวนี้ก็ต่อกำลังจะเดินทางไปวัดป่าภูทับเบิกนะคะ
ร้าน
ต่อจากช่วง
ไปขึ้นร้านกาแฟร้อยสิบเอ็ดโค้งบอก
ไม่ไม่เคยขึ้นไป
ยังไม่เคยขึ้นบ่
อย่าง
เดี๋ยวพาขึ้นไป ถ่ายวิวถนน
นะ
ถนนเส้นที่เราขึ้นมา
อะไรเออพาไปได้
มองเห็นเห็น
มันอยู่ที่ร้อยสิบเอ็ดเลยติ
ครับร้อยสิบเอ็ดโค้งกับไอ้ร้านกาแฟ
วันนี้ขายของป่า
นี่นี่นี่ไอ้ร้านมงน้อยอยู่ไหนมงน้อย
เออเมืองน้อย มันอยู่แถวนี้เหรอ
มันอยู่
แล้วมันก็ขนไปจากข้างล่างมาขายข้างบนนะคะเนี่ยเออ
เออมันเพราะมันอยู่ข้างมีทั้งข้างบนข้างล่าง
ส่งกันนะติ
ร้านเขาอะ
อืม เอามาจากเลย ไอ้ไอ้ฟักทองฟักทองนี่ของเขาเอง สตรอเบอรี่ไม่มีเนี่ย ลูกพลับนี่ก็มาจากจีน
สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่มีแล้ว
นะสตรอเบอรี่มีสตรอเบอรี่มี
ข้างบน
นี่ไง
ลูกพลับนี่มาจากจีน ราคาลงโอ้ร้านเม้งน้อย
ผลไม้ผลไม้
เม้งน้อยนี่เหรอ เม้งน้อยเนี่ยเหรอนิดน้องไอซ์น้องไอซ์นี่ไงร้านน้องไอซ์อ๋อ
เออใช่ใช่ใช่
น้องไอซ์อยู่ไหมเนี่ย น้องไอซ์ไม่อยู่วันนี้
น่าจะไปโรงเรียนแล้ว
<laughs> วันนี้วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
เออ
เขาพักเขาพักเขาพักอยู่
ใช่
เห็นแล้วน้องไอซ์คุณก็แหกซื้อที่ตรงเนาะซื้อกระหลำ ผักสดเจ็ดอย่างร้อยบาท แครอทน้อยๆน่ากินเนาะ ที่เขาไปเมืองจีนเขาไปเอาสินค้าจากจีนมาขายนะ
ครับแม่น หลายอย่างอยู่ที่มา
เออ มาจากจีนน่ะ
หวานกำลังหวาน
ผับมะลูกพับ ลูกแอปเปิ้ล
อ่า
มะม่วงเซียนท้ออะเซียนท้อนี่ไม่เคยเห็นเลยนะ
เตรียมท้อ
อืม
มันยังบ่สุกเกิน
เซียนท้อนี่คือมะม่วงเหรอ
โมแมน
ผม
ลูกท้ออะ
อืม แล้วไม่อย่างเอินเซียนนะ
โอ้คนกลับอ่ะรถติด
โอ้ยเห็นของกินก็รู้สึกหิวแล้วนะเนี่ย ไปกินของวัดดีกว่า <laughs> อุ้ยสตรอเบอรี่สวยจังเลยอะถังเท่าไหร่ห้าสิบห้าบาทเอง ถังหนึ่งถังหนึ่งกี่กิโล
ห้าร้อยห้าสิบวะ
<laughs> อ่านห้าสิบห้าบาท ถังหนึ่งกี่บาท กี่ตังค์
โลละ โลละสี่ร้อย
โอ้มากินหรอก
<laughs>
<laughs>
แค่เดินชิมแต่ละร้านละลูกสองลูกก็อิ่มแล้ว
เออ แค่ชิมมันเนาะมีให้ชิมมันเนาะเนื้อของสลัดเดี๋ยวล่ะ มันขายองุ่นน่ะชิมก็อิ่มแล้วก็มากินกัน
ขึ้นไปถ่ายรูปในในไอ ในไร่สตรอเบอรี่อ่ะชิมไปเรื่อยเก็บไปเรื่อย
เออเนาะมีให้ชิมมันได้อิ่ม
ถ่ายรูปพร้อม
เอาเปรียบเขาเกินไปมั้ยต้องเสียตังค์มั้ง
เสียตังค่าเข้า
ยี่สิบบาท
เออ เสียอะไรเติบเสียตังค์ไม่เอา ไม่สนับสนุนให้เขารวย <laughs> ให้นักท่องเที่ยวก็เที่ยว ไปได้ไปได้เฮ้ยมันจะเลี้ยวทำไม
ขึ้นไอ้จุดสูงสุด
เออจุดสูงสุดแล้ว
ร้อยสิบเอ็ดโค้ง
เนี่ยเหรอ
ครับ
เราเดินหน้าไปก่อน เปิดไฟเลี้ยวยัง ให้เข้าไปก่อนก็ได้แล้วค่อยเลี้ยว คุณไปก่อน โบกมือเข้าไปเลย ไปก่อนก็ได้ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เออหมูขึ้นไปเลย รถรถข้างหน้าไปเลย
หยุดก่อนเราจะไป ไม่หยุดเราจะบีบแตรด่าให้นะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
สีชมพู อุ้ยนี่ก็เยอะ
โอ้
นี่ข้างบนนี่
ย
กำลังบาน สวยไม่ต้องไป
เรามาร้านล่ะที่นี่ราคาร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบเอ็ดโค้งค่ะ
เออไม่ต้องไปไกล
มี มีซากุระด้วยเฮ้ยสวย่งามสวยงาม
เดี๋ยวถ่ายใหม่เดี๋ยวถ่ายใหม่เดี๋ยวถ่าย อันนี้ตำๆ
อันนี้อันนี้อันนี้มีเยอะเนาะ
เยอะเยอะ
อันนี้หลาย อืม
เราก็บอกว่าเราอยู่ ภูลมโล
สาขาภูลมโล <laughs> เราอยู่ภูทับเบิก ร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบเอ็ดโค้งรูภูทับเบิก อยู่ทับเบิกอยู่แล้ว มันกำลังอีอ้อก็มีนะ บานแล้วก็มีนะ
บานแล้วกันนี่
ถ้าเฉาแล้วก็จะออกเข้มๆหน่อย ถ้ากำลังออกก็เป็นสีชมพูจางๆ มีใบเมเปิลด้วย สลับด้วยใบเมเปิลต้นเมเปิลสีออกส้มๆ ส้มๆชมพูชมพู มันเกิดขึ้นจากธรรมชาติเลยนะไม่ได้ปลูกมันนะนะ
บ่ได้ปลูก
เนาะ โอ้ถนน
มีมีทั้งปลูกก็มีบ่ปลูกก็มี
อื ม
เยอะเลยตรงนั้น
ท่องเที่ยวภูทับเบิก โอ้ ถนนนะ ถนนนะ ที่ร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบเอ็ดโค้งที่มันมีบอกไอ้ไอ้ขึ้นไปที่มีอุณหภูมินะ
ไอ้ที่มีครับแม่น
อันนี้แหละก็เออร้อยสิบเอ็ดโค้งอ่ะ
ครับ
อืม
โน่น
จะหายรู้นะมาหลายเทื่อแล้วจะหารู้
อ่าจุด จุดจุดอุณหภูมิอ่ะ
เอ่อที่มันไม่แน่น่ะเออจุดสูงสุด
อ่าเดินขึ้นไปข้างบนถ่ายรูป
จุดอุณหภูมิบล็อกอุณหภูมิ
วิว
อ่า
อ่าถอยถอยไปก่อนเราจะขึ้น อันนี้มี อันนี้มีมัน มีมันปิ้งแซบอันนี้
ฮะ
มีมันปิ้ง
ตรงไหน
มันปิ้งไข่แซบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราขึ้นไปได้ ลดลดแรงลดแรงเราอันนี้เราขึ้นด้านหลังนี่ใช่ไหม
ขึ้นมา ร้านกาแฟ
ได้ ร้านกาแฟอ๋อตรงนี้ร้านกาแฟ
เออเขาทำเป็นร้านกาแฟ
กาแฟร้อยสิบเอ็ดโค้ง
ร้อยสิบเอ็ดโค้ง
ทางนี้
มีบันไดขึ้นอยู่นี่
อืมเป็นอะไรขึ้นไปทางนั้นได้
ครับ
นี่นั่งถ่ายอยู่ตรงนี้ก็สวยเนี่ยร้านกาแฟ
อืม
สวย
ข้างนอก
สิบเอ็ดโค้ง
ข้างนอกอะ
แล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนได้ที่ไหนเราก็มาแล้วอะ
อ่าเดิน
ตัวล็อกรถบ๊อบ
ถ่ายไอ้นี่ก่อนก็ได้ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงร้านกาแฟเนี่ยเขามีเก้าอี้ให้นั่งด้วย
เออ อืมจะไปนั่งทำไม
ขึ้นแต่ขึ้นถ่ายรูปตรงร้านกาแฟก็ได้เลยครับดาดฟ้าแต่
เออลงร้านกาแฟน่ะ
ถ่ายรูป
เราอยากไปถ่ายอุณหภูมิก็ขึ้นไปข้างบน
ไปด้วยถ่ายอุณหภูมิที่ไหนๆก็มาแล้วเขาจะดูว่าเรามาทับเบิร์ก
ถนนเส้นเราขึ้นมาก็อยู่นี่
ใช่ ถ่ายครบแหละ แล้วค่อยไปนั่งกินกาแฟที่วัด ที่วัดมีกาแฟเลี้ยง มันไม่ต้องเสียตังค์ เราเป็นลูกศิษย์วัด
กินข้าวด้วยใช่ไหม
<laughs> เฮ้ย เสียตังค์ทำไมเราเป็นลูกศิษย์วัดอ่ะ ในในในโรงครัว เราคุ้นเคยกับโรงครัว ที่นี่คือ สิบเอ็ดโค้ง ภูทับเบิกคอฟฟี่ ดูแฉะ เอาตากล้องเอาไป มือกล้องเอาไป
นั่นแหละไปนั่งถ่ายเนี่ย
เออไปนั่งถ่ายตรงนั้นกัน เราเดินผ่านได้เราไม่ต้องเสียตังค์ใช่ไหม ต้องซื้อกาแฟด้วยนะที่จะขึ้นได้
ไม่ซื้อก็ขึ้นได้
เอาเอากาแฟป่ะ ตัวเอาหยัง
เอากาแฟก็ได้ครับ
กาแฟหยัง ลาเต้สองลาเต้หวาน
ลาเต้ร้อนเย็นค่ะ
ร้อนไหมคะเย็นเย็นเย็น
ลาเต้เย็นสองเลยนะคะ
นี่เอาอะไร
สามแก้วสองร้อยสามสิบบาทค่ะ
เท่าไหร่นะ
สองร้อยสามสิบค่ะจ่ายรวมกันเลยใช่ไหมคะ
ว้าว นี่นั่งตรงนี้สวยงาม
ดูถนนที่เราขึ้นมา
สวยงามพระรามเก้า ต้องแบบนี้หน่อยเลยไม่ใช่หงายปังงางนะ สวยมากเลยอ่ะ
เฮ้ยบ้านเราอยู่ตรงไหน
ที่หงายปังงางเลยลมเก่าอยู่ไหน
มันเก่าอยู่นู่น
ถ่ายมาถ่ายข้างหลังให้เห็นชั้นด้วย ให้เห็นชั้นนั่นด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
ให้เห็นชั้นเมฆหมอกหมอกเมฆอ่ะเออ ให้แยกมีการแยกชั้นวรรณะด้วยธรรมชาตินะคะเนี่ย ใครบอกว่าไม่มีชั้นวรรณะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอ้ยมันไม่เห็นลมเก่าเลยอะ
ไม่เห็น
เนาะ
ครับไม่เห็น
ไม่เห็นลมเก่าเลย แม้แต่ธรรมชาติก็ยังมีชนชั้นวรรณะเลยนะคะท่านผู้ชมคะ เนาะ
เนี่ยเป็น
มันนับภาษาอะไรล่ะ
เป็นเส้นตรงเลยเนาะ
เออ เนาะธรรมชาติยังแบ่งชั้นวรรณะเลย
แบ่ง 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 โอ้ สวยเลยวันเนี้ย
เดี๋ยวไปนั่งตรงโน้นบ้าง คุณไปแคปจากของฉันได้ให้เขาถ่ายกล้องให้ก็ได้ตรงนี้บ้าง
ตรงตรงนี้ร้อน ตรงทาง
ตรงนี้เก้าอี้เก้าอี้แบบนี้บ้าง ถ่ายถ่ายถ่ายมุมกล้อง ถ่ายทางนี้บ้าง ถ่ายถ่ายหลายๆมุม สวยพูดประทับใจชั้นประทับใจชั้นเมฆอ่ะ นี่คือภูโปน เนาะ นิดมานั่งตรงนี้นิดนั่งออกนั่งออกยูทูบก่อนเดี๋ยวเขาไปถ่ายรูป เป็นชั้นๆเลยอ่ะถ่ายถ่ายถ่ายมาถ่ายทางนี้เห็นชั้น ชั้นเมฆเห็นไหม เห็นปะ
เห็น
เห็นชั้นเมฆปะ
แต่เห็นทางนี้
อ่ะทางนี้บ้าง เออทางนี้บ้าง
อ่า อ่าเห็นเห็นครับ
ทางนี้บ้าง หมุนเลย นี่มีการหมุนด้วยนะ <laughs> เอาหมุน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 ให้ที่ทางเดียวกันเออสามร้อยหกสิบองศา นะ หมุนดิหมุนดิหมุนดิ <laughs> โอเคได้แล้ว ด้านโน้นยังไม่ได้ถ่าย
นี่ไงเห็นวัดด้วย
ด้านนี้ยังไม่ได้ถ่าย หมุนสามร้อย อุ้ยนั่นนั่นผาซ่อนแก้วใช่ไหม
หืมวัดป่าภูทับเบิก
ป่าภูทับเบิก
เออวัดป่าภูทับเบิกลืม ป่าภูทับเบิกข้างหลังเราคือวัดป่าภูทับเบิก นี่เดี๋ยวเราจะไปจุดมุ่งหมายวัดป่าภูทับเบิก ท้องฟ้าไม่เปิดเลย มีหมอกบางๆ
บอก
เมฆเมฆจะลงมา
ชั้นชั้นชั้น
อู้เพิ่งจะเห็นชั้นนี่ว่าเป็นชั้นแยกกันเนาะชั้นบรรยากาศอะเนาะ
ชัดมาก
เออ ไอ้นั่นก็เป็นควันอันนี้ไม่มีควันใช่ไหมมีควันเล็กน้อยเนาะ เย็นเทียนทีเดียว อะไรที่เป็นธรรมชาติธรรมชาติตก
ร้อนมาก
เริ่มร้อน
ทหารทหารไม่อดทนแล้ว ทหารไม่อดทน
ให้หน้าขาวมั่งเหอะ
นะคะเอาถ่ายถ่ายมืออ่ามือกล้องมั่งเอาถ่ายมุมไหนนั่งเก้าอี้หมุน
ถ่ายถ่ายมุมไหนได้หมด
ตรงไหนได้หมดเอาหมุนหมุนหมุน มือกล้องพิเศษ
ทิ้งฉากมันมันเห็นเก้าอี้ตัวครับ
หมุนไปหมุนมา หมุนหมุนสามร้อยหกสิบองศา
ไม่ได้
<laughs>
อ่าขอบคุณครับ
โอเค หมุนได้ แล้วจะก็มาถ่ายให้ค่อยต่อ เรากาแฟไปกินที่ไหน นั่งกินกาแฟกันข้างในแอร์เหรอจ๊ะ อากาศข้างนอกมันร้อนเหมือนกันนะ สวย มาถ่ายมาถ่ายติดดอกไม้หน่อย เราจะสวยแข่งกับดอกไม้ จะสวยแข่งกับดอกไม้ เออนั่งเลย จะวางทำไม
ยี่สิบแปดค่ะ
ไม่ต้องวางเปิดเผย เดินหมุนไปหมุนมาก็ได้เพราะเป็นวิดีโอ เดินหมุนไปหมุนมาได้ กาแฟได้ยังคะทำไมนะทำไมโดนจัง หิวแล้วนะ จะได้ ตามให้ก่อนนะ แล้วก็ใส่จะเต็มที่เลย จิบร้อน นี่ถ่ายด้วยก็ถ่ายด้วย ทำไมดอกไม้ไผ่มันสีแปลกจากคนอื่นจังเลย อันนี้คือดอกอะไรคะเนี่ย
อันนี้ดอกกระดาษค่ะ
อันนี้ต้นไผ่นี่คือดอกกระดาษพันธุ์ใหม่ ต้นไผ่ต้นไผ่มีดอกมีดอกเป็นดอกกระดาษ ที่นี่ที่เดียว สวยดอกกระดาษดอกกระดาษจริงป่ะเนี่ย
แล้วดอกจริงค่ะ
เก็บมาจากเขาใช่ไหม
ค่ะอันนี้จะปลูก
มันปลูกหรือเกิดขึ้นเองธรรมชาติ
อันนี้ปลูกค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นไข่กับไส้กรอกเป็นไข่ม้วนค่ะ
เท่าไหร่
อันนั้นยี่สิบห้าค่ะ
ห้าเหรอ เอาคนละชิ้นกันนะคนละชิ้นก็พอเนาะ เอามาสามชิ้นค่ะ
อะไรเดี๋ยวพี่สแกนเก็บเงินหน้าจอได้เลยค่ะ
เจ็ดสิบห้าบาท
ใส่แก้ว
ราดซอส
ค่ะใส่แก้วหน้าจอได้เลยนะคะ
นิดนิดมาราดซอสดินิดเดี๋ยวตังค์มาจ่ายนะ ทำอะไรก็น่ากินไปหมดอ่ะแล้วแล้วมันจะอดควักกระเป๋าได้ไงเนี่ยถ่าย ใส่ซอสอะไรอ่ะ
แล้วแต่ที่ชอบเลยค่ะ
จะใส่ซอสอะไรใส่ไป
ถ้าแบบไม่ใส่มะเขือพริกก็ใส่แม็กกี้ก็ได้นะคะ
เดี๋ยวไปตังเจ็ดสิบห้าบาทใช่ไหม ไปตังค์ก่อน แหลม เดี๋ยวไปแวะ อร่อยปะ
แต่ที่บาทน่ะเดี๋ยวตอนนี้ที่บาทตัวตกนะคะ
ชิ้นใหญ่แล้วหรอใส่ไปแล้ว กาแฟยังไม่ได้ กินลองท้อง
ไหน
ลาเต้สอง
เดี๋ยวรอแม่ก่อน เออรอแม่ก่อน
อ่ะของโตลาเต้
ครับขอบคุณครับ
เออเอาแล้วนะ
ค่ะมันตั้งเลยเอาไม่ได้เดี๋ยวป้าก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ ชมวิวร้อยสิบเอ็ดโค้งใช่ไหม
ร้อยสิบเอ็ด
ร้อย
ร้าน
โค้ง
สิบเอ็ดโค้ง
กาแฟ กาแฟร้อยสิบเอ็ดโค้ง
กาแฟร้อยสิบเอ็ดโค้ง ที่นี่แปลกนะคะ ต้นไผ่มีต้นไผ่มีดอกเป็นดอกกระดาษด้วยอ่ะ <laughs> ไม่เหมือนใคร
มันไม่มีทางกลับบ้าน
เราจะกินลาเต้ แล้วกินไส้กรอก ไส้กรอกอะไรนะเขาเรียกไส้กรอกอะไรนะ จะกิน เรากินแล้วก็ต้องให้กล้องถ่ายเราด้วย ไส้กรอก นี่ก็ลาเต้ค่ะ อร่อยไหม
ยังไม่ได้ชิม จะส่งไปให้สาว
อร่อยมาก ส่งให้สาวๆดูดิ เรากำลังกินกาแฟกันอยู่ ถ่ายไปดิส่งไป ให้ไม่ให้มันหมั่นไส้ ส่งไปในไลน์เลย เฮ้ย เฮ้ย มากินด้วยกันไหมเฮ้ย ให้มันหมั่นไส้เลยนะ แล้วกูก็โดนด่า
ๆเราส่งให้เราเอง
กินกาแฟ มันหนาวมาก เอาถ่ายของคุณดิ
เหลือให้ อ่ะ
อ๋อ นั่นเลยไปเลย ก็ถ่ายเชฟฟี่ก็ได้
พี่แต่มันไม่ไม่สวย
เหรอ
หนูป้าหวานถ่ายรูปหน่อยลูก ป้าป้าหวาน
<laughs> ถ่ายให้ย่าหน่อย ย่าอยากโชว์รูป <laughs> ขอบคุณครับ
งั้นนอนนั้นได้ครับ
กาแฟอร่อย ส่งไปเลยให้มันหมั่นไส้เล่น <laughs> กูมากูมาวัดนะเนี่ย <laughs> มาวัดนะคะ ไส้กรอก ไส้กรอกอะไรผสมกัน อร่อยมากเลยอ่ะไส้กรอกเอง
ไข่หรือเปล่าไข่
นิ่มมากอร่อย
เขาใช้ทำไข่
เพิ่งเคยกินครั้งแรกในชีวิต
เปลือกไข่
เพราะว่าเพิ่งขึ้น เพิ่งจะมานั่งที่นี่แหละขึ้นมาหลายครั้งแล้วไม่เคยมานั่งตรงนี้เลย พอดีน้องที่ขับรถมาให้อ่ะเขาแนะนำมา เขาเป็นไกด์นำเที่ยวด้วย เป็นเป็นเป็นตากล้องให้ด้วย เป็นตากล้องให้เราด้วย รีวิว รีวิวตรงนั้นไปก่อนนะคะ
แบรนด์
ไส้กรอก
โอเค
มันไม่ได้กลุ่มป่ะ
กลุ่มโอเคร้อยสิบเอ็ดโค้ง
เดี๋ยวมันหมั่นไส้เรา
อร่อยมาก ใช่
มากินน้ำกันมา มามากินน้ำกัน กาแฟ ลาเต้ อร่อย มันได้เวลาหิวพอดีอะค่ะ
ส่งกลุ่มกลุ่มโอลิมปิกยังไม่ได้กดส่งกลุ่มกลุ่มโอลิมปิกยังไม่ได้กด
ลบเรียน กลุ่มลบเรียนลบเรียน กลุ่มลบเรียน ฮะอเมริกาโน่
นั่งไหนนั่งนั่ง
เด็กน้อยในค่าย ในทหาร บางคนก็เกษียณแล้วบางคนก็ยังไม่เกษียณ
คนที่เป็นคนมีเป็นเนี่ยในเปิดร้านจิตใจของ เขากวางเขาเปิดใจกวางกันแล้วใจดีทุกคนแหละยิ้มแย้มแจ่มใส
มันต้องเดินไปไม่ใช่
เนี่ย ถ้าวันไหนป้าแสงไม่มาไม่มีสีสันและไม่มีใครแซวโค้ด <laughs> เสียงดังแล้ว เราก็ถือว่าเอาเป็นไอ้เป็นเป็นสื่อของเป็นสื่อของชมรมเนี่ยเนาะเขาก็ เว้าไปบ่มีผู้ใดถือสาหรอกปล่อยไปก็แซวไป <laughs> เป็นประชาสัมพันธ์ให้แด้แล้วก็แนะนำคุยชวนเล่าชวนคุยว่าตอนนี้มีสี่สิบคนแล้วมีแต่คนนี้สมัครเข้ากับไอ้พวกกรรมการหมู่บ้านมันมีเรื่องกับไอ้ประธานนี้แต่ว่า มันเฮ็ดผิดสเปคให้สร้างโดมไปสร้างแบบศาลาใช่ไหม ก็เลยบ่ถือกัน
พ่อจะดับแล้ว
แล้วค่อยเข้าไปนี่ก็เหมือนเป็นตัวประสานไอ้ไอ้พวกชาวบ้านน่ะมันก็ได้ค่อยมาแล้ว เห็นเห็นเราทำ YouTube ไม่พอใจเว้ยเออเป็นเมี่ยงวะแค่ทำ YouTube เองว่าไปหาว่า คิดว่าไปหาผลประโยชน์เออกูกับกูกับผลประโยชน์คือ พี อาร์ นั่นแหละ <laughs> ก็ไม่รู้เดือนนึงแล้วมันลบเขาออกจากหมู่บ้านเลยนะ อืมไอตัวต้นเหตุอยู่หน้าบ้านเขาเองอ่ะ นี่มาเกิมมาเกมบกล้าเข้าไป ทำความแม่มาเข้ามาในพ่อพ่อครูพ่อครูฝึกนั่ง มันบ่แฟร์ ไอตอนเราไอตอนเราอืมเดินทางมานะเราก็ใช้กางเกงขาสั้นนะก็ตามผมนะเฮ้ยมันบ่มันบ่ทักเขาจะคำไม่ไปไหน
ตอนเช้าอ่ะ ไม่ถามผมอ่ะ
มันคิดยังไงเนี่ย <laughs> อะไรวะกูก็แต่งกูแบบนี้
จากองศาก็ข้างบนเนี่ย ที่เอาขึ้นมาประมาณสิบ บนมันเช้าเจ็ด
ยี่สิบแบบสิบสามสิบสาม
<coughs> มันหกสิบสามมันจะพุ่งมานี้
ประมาณยี่สิบแล้ว
พุ่งเหรอป๊าป๊า
บนเมนเมื่อเช้านี้ดิเห็นว่ามันถาม
เช้านี่เหรอก็ประมาณสักเอ่อประมาณสักสิบได้ที่ถ้าเปิดไวไฟมาสักสิบ แล้วก็ไม่มีถุงให้เราเหรอเปิดรถเอาไปกิน ในรถบ้านไม่ได้เราต้องขอ เฮ้ยนี่มันโจมอ่ะผู้เฒ่าลุกลำบาก มาจากที่ไหนกันคะเนี่ย
ทำเขาครับ
ทำน้อยมาจากไหน
นั่นแหละ
มาจากไหนครับ
จากไหน บอกดิ
มาจากไหนก็
มาจากไหน
อ้าว ว่าเราเป็นบ่เนี่ยงาสปปลาวเดี๋ยวนี้ปากเซอะฮะ มาจากลาวเลยเหรอขับรถมาเลยเหรอลูก
ทางเซาครับ
ฮะ
ให้จากเชียงเซา
โอ้เชิงเทรา <laughs> คิดว่าลาวขออภัย
ครับ
ได้ยินเป็นลาวชาวเชิงเทราเหรอ
ครับ
มาเที่ยวเหรอคะ
ครับ
อืม โหเดินทางมาได้บรรยากาศไหม เมื่อเช้ากี่องศาที่เนี่ย
ประมาณ
สิบไหม ข้างล่างข้างล่างสิบสาม ปิดเทอมเหรอมาเที่ยวอ่ะ แล้วสนุกไหมล่ะ บางคนกลับไปเป็นหวัดนะหนูอย่าเอาจังหวัดไปนะอยู่ที่อำเภอฉะเชิงเทราพอนะ <laughs> อยากได้ถุงหิ้วอ่ะ
เอาใบเล็กใบใหญ่คะ
ใบเล็ก
ใส่แก้วเหรอคะ
สองใบ ใบสามใบก็ได้ สามใบ ขอบคุณค่ะ มาจากฉะเชิงเทราได้ยินว่ามาจากลาวโอ้โหเรานี่ก็ได้นะ คุณคุณอยู่ในกล้องผมแล้วนะคุณ คุณกดให้พ่อคุณไปกดด้วยนะอภิ ชาแนลนะคุณอยู่ใน YouTube นะคุณดูคุณทั่วเอ้ยหลบได้ไง คนดูคุณทั่วโลกเลยนะจะบอกให้นะ เย็นนี้กดเข้าไปดูนะของย่า <laughs> จำได้ป่ะช่องอะไร อภิ ชาแนล แล้วคุณจะเห็นรูปคุณแหละเนี่ย โชว์ในโชว์ในช่องย่าเนี่ย ทั่วโลกได้ดูเลยแหละว่าหนูมาเที่ยวภูทับเบิกหนูชื่ออะไรคะหนูชื่ออะไรคะ ไม่อยากให้เห็นเหรอ
ไม่เห็นกล้องเลย
ไม่เห็นกล้อง